จะมาท่าไหนนะเรานี่จะโดนหลอกอย่างมั้งนะทีแรกนะ
ครับผม
เอาถวายเอาเหมือนกันนะพอผลที่สุด พอมาประสานงานทานเข้าไปแล้วโอ้โหมันได้ผลจริงๆเลย
ครับ
โอ้โหระบายลมนี่นะคนไหนท้องอืดท้องผูกนี่นะท้อง ท้องอืดเนี่ย ขับลมดีจังเลย
ครับ
โอ้โห ตดดีว่างั้นเนี่ยว่าตรงตดดี
ครับ ครับ
แล้วทุกคนกินแล้ว มันมันมันเป็นไล่ภายในอะ ถ่ายออกมาดำเลยแรกๆอะ ถ่ายออกมาดำเลยมาข้างหลังก็ดี เห็นผล
ไปช่วย
แล้วไวด้วย
ช่วยคนด้วยนะ
พระเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
น้ำตัวนี้ไปไล่ข้างใน
ครับผม
ตั้งแต่ว่าหมอบอกห้าสิบห้าสิบมะเร็งโรคมะเร็งของพระองค์เนี้ยนะท่านก็กินไม่เลือกอ่ะ พอมาขับสารพิษแล้วก็กินน้ำตัวนี้แล้ว บอกว่าโอ้ ดีขึ้น โรคมะเร็งนะหมอบอกห้าสิบแล้วโยมผู้หญิงอีกคนนึงไส้โผล่แล้ว
ครับ
เขาไส้มันโผล่งี้ พอเขามากินน้ำตัวนี้เขาบอกโอ้โหนอนหลับดีจังเลย สบายเลยมันนอนหลับสบาย
แล้วปกติก็ยัง
แล้วนอกจากนั้นหลายคนหลายคนหลายคน
ครับ
หลายคนแล้วคนนึงเป็นโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
หลวงพ่อผิวหนูดีเลยเป็นโรคสะเก็ดเงินทั้งตัว แต่ว่าก็ใส่เสื้อแขนยาว จ้าโชคดีโยม มันมาโยมมันมาแล้วน้ำอย่าน้ำอ่ะอย่าลืมมาไปทานด้วย น้ำตัวเนี้ยนะ โอ้โห เห็นผล
Magnetic เนี่ยนะ
อ่า อ๋อดีโยมมาไปทานด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวจะดูเป็นสาวขึ้นไม่ใช่น้อยเลย จะเต่งตึงไม่ใช่น้อย <laughs> เอาจริงๆเออ